สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานครับ ประมาณสัก สามสิบ คิวนะครับ โดยประมาณครับเป็น complete set ระบบคลอรีนครับเป็นระบบที่ราคาประหยัดสุดคุ้มมากจริงๆครับในชุดนี้ครับ วันนี้ครับเป็น เซตเดียวกันทั้งหมดเลยครับที่นำเสนอครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทโดโจพูลวิลล่าครับ complete set นะครับแบบนี้ครับเหมาะสำหรับชุดพูลวิลล่าครับดูแลง่ายมากครับตัวนี้ถังกรองเป็นถังกรองรุ่นที่คุณภาพดีมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่ดีมากที่สุดของ อี มู ครับรุ่นถังกรองที่เราใช้ในชุดนี้ครับเป็น Volumetric ที สี่ห้าศูนย์ครับสิบแปดนิ้วปั๊มที่เราใช้ในชุดนี้ครับเป็น อี มู เอส ดี ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงม้าครับตู้ไฟเป็นแบบมาตรฐานแบบอย่างนี้ครับเป็นตู้ เป็นตู้เบอร์ศูนย์ครับแต่อัดแน่นไปด้วยครับคุณภาพครับตัวอุปกรณ์ control นะครับครบชุดครับ main circuit breaker ครับตัว magnetic overload timer ดิจิตอลครับรวมไปถึงในชุดนี้มีหม้อแปลง ดูหน้าตู้ครับ ทุกชุดเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมาะสำหรับงานพูลวิลล่าครับชุดเล็กๆสวยๆแบบนี้ครับเดี๋ยวเราดูกันทีละชุดเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทโดโจพูลวิลล่านะครับ ชุดสุดท้ายครับกำลัง test อยู่ครับตอนนี้ครับปั๊มกำลังทำงานครับ ก่อน run ระบบทุกครั้งครับเติมน้ำให้เต็มระบบครับทางด้านดูดเรามี header ครับสำหรับ ให้ต่อท่อน้ำประปาครับซ้ายมือสุดครับจากนั้นมาทุกเซตทำเหมือนกันครับหัวดูตะกอนสะดือสระ รวมไปถึง skimmer ครับตอนนี้กำลัง run ระบบอยู่ครับทุกตัวครับ test run เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมส่งรวมไปถึงนะครับสระใหญ่อีกหนึ่งสระครับสำหรับโดโจพูลวิลล่าครับตัวนี้ครับ ห้าชุดครับส่งพร้อมกันเลยพรุ่งนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบงานคุณภาพแบบนี้ครับ อุปกรณ์ complete set ระบบคลอรีนครับราคาประหยัดสุดคุ้มครับ อย่าลืมติดต่อทีมงาน WinwinPool เท่านั้นนะครับวันนี้ผมวิชาต้องจากลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ